หลักการทำงานเลขาพิเชษฐ์ โพธิ์ภักดี
ในส่วนที่ เรานำนโยบายของท่านรัฐมนตรีมากำชับ แล้วก็เล่าสู่กันฟังเพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนปฏิบัติก็มีหลายเรื่อง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงชวนคิดชวนคุยนะครับ วันนี้มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี ร่วมกับทางสพฐนะครับ วันนี้เรามีหนึ่งโรงเรียนที่จะมาแชร์เรื่องของ best practice เขาทำเรื่องของการบูรณาการโรงเรียนอย่างไร จนทำให้เขาสามารถต่อยอดเรื่องของทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้นได้นะครับ วันนี้พร้อมแล้วครับ ขอต้อนรับนะฮะท่านผอมรัชนกบุญภารดีครับ วันนี้หนึ่งใน partner คนสำคัญของเราคือ ซี พี โอ นั่นเองครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญส่วนงาน Connect อี ดี นะครับ บริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนนะครับ คุณกาญจนายงเจริญชัยครับ
一阴一阳之谓道，紫气东来。
แปดหมื่นสามพัน กว่าคน ไว้วางใจเลือกรับข้อมูลข่าวสารสำคัญ สื่อสารตรงใจ ทุกกลุ่มเป้าหมาย lineoa ข่าวสพฐ คือสื่อกลางที่ช่วยให้การสื่อสารของสพฐเป็นเรื่องง่ายและตรงจุดอย่างแท้จริง สแกน คิว อาร์ Code ในภาพเพื่อเพิ่มเพื่อน หรือค้นหา ไลน์ ไอ ดี แอท เจ็ดสี่ศูนย์ เอฟ เอ็ม เค เอ บี เพื่อเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสพฐ อย่าลืมมาติดตามกันเยอะๆนะคะ